เอาละครับอยู่ผม SWD นายสวดะคนนี้นี่เองนะมาต่อเลยดีกว่าคราวก่อนนะที่เรามาถึงม็อบชาวบ้านโอ้ item เก็บ เฮ้ยอะไรวะโอ้โหโอ้โหโอ้โห หินตกผ่านหน้า โอ้ยอย่าหวังโลภ item อย่างนี้อันตรายแล้วเนี่ย ใครมันทำอะไรโอ้ item ตก เดี๋ยว เรื่องนึงนะ ดื้อดื้อดื้อมีเจ็บเฮ้ย ข้างล่างม็อบชาวบ้านเต็มเลยเดี๋ยวก่อนม็อบชาวบ้านอยู่กันเต็มอย่างนี้ไม่ไหวนะมันสู้ยากมากเดี๋ยวผมต้องไปล่อมันมาเฮ้ย พวกนายมานี่ ทำไงดีวะ เฮ้ยตกเอาตกใจแล้วกูตกใจเลยโอ้วิ่ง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  ตบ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  โอ้ตกใจมาแถวเลยตอนนี้ หมั่นไส้ตีให้หนึ่งทีเอ้า กูเล่นอะไรวะเนี่ย ตายไปแถวแถวม็อบชาวบ้านนะจังหวะนี้เดินผ่านมาตรงนี้โอ้ item หนึ่งชิ้นเก็บก่อน รักในฮาไนชาดโอ้ยคนคุมประตูเหรอคุมประตูเหรอมาเนี่ย ฝับหนึ่งทีกิ้งหลบ ฟับเข้าให้นอนเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเหรอ สวัสดหนึ่งทีนอนเลยน้องเฮ้ยมันรอดไปได้ยังไงเนี่ยเปิดประตูก่อน อึ๊บอึ๊บอ้าวโอ้โหประตูแมงมุม ไปดูดิ อะ โอ้ ตี มาแป๊บเดียวเจอบอสเลยเว้ย เอ้าเจอก็เจอลุยก็ลุยใครกลัว ไม่มีคำว่ากลัวอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นักเล่มแร่แปรธาตุเหรอนะเล่มแร่แปรธาตุเหรอเล่มแร่แปรธาตุเหรอ เอ้าอะไรมาเด้งต้องเด้งตอนนี้ ตีไปหนึ่งทีห้องแคบๆอย่างนี้นะครับ ต้องมาเจอตัวอะไรไม่รู้นี่มันเอาเรื่องเลยจริงๆมันเป็นชาแมนคิงเหรอเนี่ยฮะโอ้ยมันฮิวได้โอ้ โอ้ฮิวได้ไม่บอกกินยาก่อน หลบหลังเก้าอี้น้องมันยาก เฮ้ยเวทมืดเหรอเวทมืดเหรอเวทมืดเหรออุ้ยไม่โอ้โหตายง่ายนี่หว่าอุ้ยอุ้ยสายฟ้าแรงสายฟ้าแรง ตายจังหวะนี้ไม่รอด กินไข่นะนายปุ๊บวิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนโอ้โอ้กินยากินยาหลบหลังโซฟาแล้วกินยา ปุ๊บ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 เอาไอตัวช็อตไฟฟ้าก่อนเนี่ยเก่งเหรอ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 หลบก่อนโอ้โหสายฟ้า ฟับไปหนึ่งทีหลับไปหนึ่งคนตึ๊บนอนโอ้โหไม่ยาก เหลือแค่ลูกสมุน undead นะครับเอ้ยไม่ใช่ undead เป็น hollow เฮ้ย ฝับโอ้ยง่ายจังเลยอะบอสตัวนี้มีอะไรง่ายกว่านี้อีกไหมเนี่ยฮะจะง่ายเกินไปแล้ว สวัสดไปหนึ่งทีมีใครยังไม่ตายบอกพี่มาน้อง ถ้าได้เท่านี้นะโหไปฝึกเอาใหม่เถอะกระจอกเกินไปโอ้ทางลับทางลับ เอ้า มาเพื่ออะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ลับจริงๆ โอ้แคบเจอบอนไฟหนึ่งอันครับจุดเลย อุ้มโอเควันนี้ขอจบคลิปไม่ใช่รีบไปแล้วจะจบคลิปเลยนะ โอ้แป๊บเดียวผ่านไปถึง5 ทียังเนี่ย โอ้นี่ item 1ชิ้นเก็บเก็บเก็บ แถวนี้มี item เป็นพวก soul เป็นส่วนใหญ่นะเอาบีบเล่นกันเพลินเลยเนี่ย มีอะไรอยู่เหรอโอ้นี่ไง item ชอบซ่อนตามรังนั้นเราเนี่ย ว้าวว้าว อ๋อออกไปด้านนอกแล้วครับ ตรงนี้น่าเป็น อุ้ยชาแมนคิง อุ้ยไททาไนท์ไททาไนท์ไททาไนท์อย่าเพิ่งลง เฮ้ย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 เอาแล้วไงเอาแล้วไง ปุ๊บโดดโดดก่อนโดดโดดก่อนได้เปรียบแล้วเราตก เฮ้ย อีกแล้วที่เดิมเลย เปิด ออกมาที่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โอ้ มนุษย์แมงมุม กับกิ้งก่าคามาเลียนอีก2ตัว กิ้งก่าเหรอกิ้งก่าเหรอกาตาย เฮ้ยใครอยากโดนใคร โอ้ยตีเลือดสะบัดร้องเลย พี่มนุษย์แมงมุมอีกแล้ว อ้อตาย หวนพ่นสโมกมาเต็มเลยครับ เฮ้ยกิ้งหลบไม่โดนหลบไม่ได้ ที่มันสโมกอีกแล้วสโมกอย่างนี้เจ็บดิสโมกมั่วเอ้ย ไม่มันมาเยอะจังเลยฮะอ๋อนี่ เข้าประตูนี้ไปก่อน ห้องแมงมุมตาย item ใช่ไหม item ไม่มีอีก วิ่งกันให้ว่อน ตึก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 โอ้ ที่ไหนเนี่ยเปิดประตูดิ อุ้ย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 ใครวะอ้อ อ้อ อ่ะโอ้ย อยู่ดีโอ้ยตกใจตกใจ อยู่ดีมาตีหัวกันให้ตายแล้วก็ทิ้งกันไปเฉยๆเนี่ยนะ แบบนี้มันต้องเอาคืนเว้ย เฮ้ยประตูนี้เข้าได้ เปิดอย่างนี้ต้องเปิดอ้าว มันหนักครับประตูมันหนักมาก ประตูมันหนักก็ไม่ต้องโอ้โห ประตูหนักล่อตีระเบิดออกมาเลย อ๋อมันมีทรายมันอยู่เยอะเลยเปิดไม่ไหว ห้องนี้นี่ไปออกไหนเนี่ย โอ้ได้ใช้กุญแจนะครับ โอ้มีลังไอเทมถึง2ลังด้วยกันในห้องนี้นะสุดยอดจริงนะจังหวะนี้ เปิดออกมามีไอเทม1อันนะครับโอ้โห อันนี้ตีดูก่อนอ๋อเหมือนจะปลอดภัยครับเปิดมามีระเบิดทรายไม่เอานะโอ้โหพูดทานขาดคำมันมาออก
Only the nasty scar.
อุ้ย รอดตายไม่ได้เฉียดฉิว สุดยอด คุ้มไอเทมที่ได้ไหมเนี่ย โอ้นึกว่าสิ้นแล้วว่ะตะกี้นี้แต่รอดตายมาได้นะครับ ใส่เป็นเพราะบุญดีครับทำบุญมาดี ออกก่อนเอ้าติดเฮ้ย เอ้าเฮ้ย เอาติด ติดโอ้ โอ้เดินมาติดเฉยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงหูยไอ้บ้าเอ้ยตายมึงตายตายตายตะกี้มาตีหัวกูอดได้โซคืนเลยมันเจ็บใจโอ้โอ้ไอคนงานเหมืองไอ้ม็อบชาวบ้านเอ้ยมานี่ ปุ๊บไม่โดน มานี่เลยมาหมั่นไส้เฮ้ยกินยาเอ้ากินมั่งกินอัดหน้าเลยมาดิ เข้ามา เอายังไงยังไงยังไงฮะ อือหืออือหือ มันจะหยามเกียนเกินไปแล้วจังหวะนี้ผมทนไม่ได้ครับมานี่ อะไรวะอะไรวะฮะ อ๋อเฮ้ยไอ้นี่มัน ตายตายตาย ตาย อยู่ดีก็ออกมาตีกันเฉยๆยอมไม่ได้จริง ไอ้ตรงนี้นี่มันไม่น่าใช่ต้นหญ้าผมว่า กึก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  มันน่าเป็นหนามมากกว่าดูแล้วเนี่ยไหนลองเดินมาเหยียบดูดิ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหทิ่มกันอย่างนี้เกาะแตกแน่นอน อุ้ยโอ้โหโอ้โหตกใจตกใจตกใจ โอ้โหดูครับมันลงไปใต้ล่างเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหย่ำกันแบบสุดๆสุดฤทธิ์สุดเดชจริงครับ วับ อุ้ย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  ดาบเกือบหัก เปิดประตูก่อนอึ๊บ อึ๊บ ดื่มน้ำ ผมเปิดประตูขวาก่อนเลยดีกว่าวันนี้เปิด โอ้ยแม่ขวาร้าย ได้ไอเทมมา1อันเลย ทางซ้ายน่าเป็นทางไปต่อแน่นอนครับผมจังหวะนี้ นั่นไง อึ๊บ โอ้ยอ้อยมันติดมันติดอ้อย ดาบนี้ค่อนข้างจะเบาหน่อยนะครับมันเลยมีปัญหานิดนึง ไปเนี่ยข้างบนกันดีกว่า โอ้โห นี่มันลังมุมมะเนี่ย ไปกันเลย สัญลักษณ์ โอ้โหมีคัตซีนด้วยครับจังหวะนี้ ลูกมันมาเป็นร้อยเลยโอ้โหยาก็ไม่มี เอาแล้ว เอ้ยเดี๋ยว ทำไมไม่ทำอะไรเราเลยอ่ะ โอ้โหมันไปรวมตัวนะที่ก้อนหินหนึ่งก้อนนะจังหวะนี้ นั่นไงอย่างที่คาดการ นี่มันแก๊งมุมเหมือนเนี่ย โอ้โหเจอแก๊งมุมจังหวะนี้ เอาแล้วไง กูวิ่งเลยอย่างนี้เดี๋ยวฟันลูกทิ้งก่อน รู้จักว่าเพอร์ซี่อ่ะเอ้ยฟับฟับให้เอาไม่โดน เฮ้ย ก็ไม่น่ายากโหมันพ่นใยสไปรัล อุ้ยอุ้ยอุ้ยบีม ตอกแตกแตกตอกแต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 ก โหมันบีมสุดสุดลูกหูลูกตาครับฟันไม่เข้างานเข้าแล้วตูโอ้โห สนุกละงานนี้ ฟันไม่เข้าเลย ยังไงวะเนี่ย ต้องมีจุดอ่อนดิ จุดอ่อนมันอยู่ไหน <laughs> ตายแล้ว โอ้โห เวทก็ยิงไม่เข้า หรืออยู่ข้างหลังมันมีสองหน้านี่หว่า เอาแล้วไงยิงเวทไปก่อนหนึ่งทีลองเชิงลองเชิง โอ้ยยิงบีมอีกแล้ว หรือว่าต้องฟันลูกมาให้หมดก่อนก็อาจจะเป็นไปได้ โอ้โอ้ เริ่มเยอะเริ่มเยอะ เฮ้ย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 อย่าบอกนะยิงบีมอ่ะอย่าเพิ่งอุ้ยอุ้ยโอ้โหผิดด้าน ไม่รอดกูตายแน่กูตายแน่ๆจังหวะนี้ชัดเจนกินยา เอาละเดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีกนิดนึงนะครับก็คือตรงที่เราออกมาจากโบสถ์ตอนชนะบอสชาแมนได้เนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยจะมีห้องก็วิ่งเข้าไปที่ผมเข้าไปแล้วมันไม่มีอะไรแต่ว่าผมดูไม่ทั่ว คืออีกด้านหนึ่งเนี่ย มันมีบันไดครับถ้าเกิดเราปีนขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวรู้เลยเจอของดีแน่นอน ปีนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห item เกลื่อนกลาดเก็บก่อนมีอะไรบ้าง Fade Soul อีกอันนึง Fade Soul อีกแล้ว Fading Soul Bonfire โอ้โหมาฟักทองครับ โอ้โล่ด้วยมีโล่ด้วย นะ item เต็มแล้วก็เจอหนึ่งคนนะเป็น เนี่ยน่าเป็นศาสดาหรือเปล่าเนี่ยจอมเวท ผมจะลองคุยกับเขาดู คนนี้นะครับเขาก็มีเวทขายแล้วก็มีของแต่มันมีอันเนี้ย ask for pardon คุยกับเขาปุ๊บต้องจ่ายเขาแสนนะครับ160,000อ่ะ เดี๋ยวไปเก็บตังค์ก่อนผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอตัวนั้นมันคืออะไรอ่ะ แต่ผมรู้ว่ามันใช้โซเยอะมากเลยอาจจะเป็น dungeon ลับหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ แต่ก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวต้องไปล้างแค้นไอ้แมงมุมตัวแม่ก่อนมันฆ่าผมไว้เละเลยเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้ผมไล่ฆ่าลูกๆกันหมดแล้วหมั่นไส้มากโมโหเสียโซเยอะ เดี๋ยวไปเจอกันหน้าห้องบอสเลยไป อู้เรียบร้อย ตายตายหมดตาย โอ้โห มันมีสองหน้านะรู้สึกว่าต้องตีที่หน้าเท่านั้นเพราะเกาะที่ตัวมันแข็งมากๆมันน่ายิงบีมแล้ว ใช่ไหมมันยิงบีมแล้วมันยิงบีมแล้ว วิ่งไปวิ่งไปตีหน้าตีหน้าไม่เข้าเลยตีไม่โดนโอ้แย่แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันแดก ปับโอ้โหไม่โดนทั้งวันนี้ตีปากตีปากโอ้แรงอยู่แรงอยู่ มันยิงบีมแล้วไม่ได้ยิงบีมแต่ยิงขยะ จังหวะนี้ติดขาติดขาทั้งมุม ตีลูกก่อนตีลูกโอ้ยไม่โดนลูกโดนแม่แม่รอดแล้ว โอ้ แกะกะไอ้หนู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ทิ่มใหญ่เลย โอ้ลูกตายแล้วจังหวะนี้ต้องตีหน้ามันตีเฮ้ย โอ้โหโอ้โห จิ้มจิ้มอย่าจิ้ม ตีโอเคลูกตาย จังหวะนี้ใช้ฮิวแมนมาแล้วนะไม่ชนะก็ให้รู้ไปดิ อุ้ยโดดทำไมโอ้โหตกใจอย่าโดดแรง มันยิงบีมแล้วไม่ใช่ยิงบีมแล้วจังหวะนี้วิ่งไปหาหน้าอีกหน้าหนึ่งครับ ตีตีโอ้ครึ่งหลอดครึ่งหลอดตีอีกทีนึงไม่โดน เฮ้ย stamina หมด stamina หมด โอ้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 ไม่โดนนี่หว่าร้องทำไมเนี่ยกลัวอะไรวะ ไม่เข้าเลย เข้าแล้ว โอ้เดี๋ยวโดนแดกหลบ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  ไม่ stamina มันรีช้างเลยเนี่ย โอ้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  ไม่เข้าเลย เดี๋ยวก่อนเฮ้ยมาเคลือบดาบตรงนี้เนี่ยเฮ้ย หลบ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  เคลือบดาบ โอ้โอ้โดนกินโดนกินยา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 ตกใจกลัวอย่าทำตกใจอย่าทำตกไม่โดนไม่โดน ไม่โดนมีเจ็บโอ้โหกินใหญ่เลย ตีไปหนึ่งทีหลบได้ โอ้โอ้โอ้ นี่รอบที่2แล้วจะไม่แพ้โอ้โหแข็งเหลือเกินแข็งจริงๆคนคนนี้สุดยอด เฮ้ยลูกมันออกมาเมื่อไหร่เนี่ยลูกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูกมาทำไมฮะลูกอย่ายุ่ง เรื่องผู้ใหญ่เขาหลบไปโอ้โอ้จิ้มจิ้มจิ้มมันจิ้มใหญ่มันโอ้โอ้มันจิ้มมันจิ้มมันจิ้ม จิ้มทำไมวะเฮ้ย โอ้โดดนู่นละกินยาก่อนให้โอกาสกันบ้างยิงบีมแล้วมันยิงบีมไม่ได้ยิงบีมนี่หว่า โอ้ยอย่ากัดเจ็บ มันยิงบีมแล้ว อายจังหวะนี้ต้องฟันหน้าไม่ได้2ทีจะมาไม่ได้ตามีหน้าหมดตามีหน้าจะหมดแล้วตามีหน้าจะหมดแล้วเอ้ยตาย ฮ่าฮ่า <laughs> ฮู้ชนะแล้ว โอ้อุ๊ยอะไรอะ อะไรแดงๆโอ้โห หรือว่านี่เป็นโซแห่งราชัน โอ้ยโซแดง โอ้ย สุดยอด มันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้มีอุโมงค์ยาวให้เดินต่อนะพอชนะบอสได้จะมีอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้นี่มันใครกันเนี่ยห้องสมุดแห่งความทรงจำ Lord Private Chamber ฮัลโหลพี่ชายเฮ้ยเฮ้ยเฮียโอ้โอ้ มันไม่ใช่ NPC มันเป็น <laughs> โอ้โห ได้กุญแจแล้วก็แก้คำสาปเป็นหินแล้วก็ Dark Cross Ring นะ น่า ผมก็นึกว่ามันเป็น NPC กันเลยเดินมาคุยด้วยเลย หลอกกันได้ หลอกกันได้เนาะ บ้าที่สุดกำลังจะคุยด้วยเลยว่าทำไม NPC มันแก่ๆ เอาดีๆ เฮ้ยเอาดีๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จะให้เรามาสู้นายอ่ะอย่าดูถูกกันให้มากนักนะไอ้กระจอกเอ้ย โอ้เด็กๆกว่าน้องพี่ขอบอกคำเดียว โอ้โหเสื้อเกราะ ตรงนี้มีบอนไฟหักหนึ่งอันนะครับเอาไปเดินทางกลับอย่างเดียวทั้งห้องนี้เป็นพื้นที่แบบกลมแต่ว่าแถบด้านล่างนะเป็นสีดำๆอยู่มีอยู่แค่บล็อกเนี้ยบล็อกเดียวไม่มีสีไม่รู้ทำไม เกมไหนทำพลาดก็เป็นได้นะครับโอเคกลับมาจุล่าเลยดีกว่า โอเคสำหรับ part นี้ก็ต้องขอทิ้งเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกับผมใหม่ในเกม Dark Souls 2 ใน part หน้ากับรายการ SWD Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปละบิลิบิลิ